เรียบร้อย เรียบร้อย เจ้าโอทำอะไร เอาเฮ็ดเล่นเด้อเฮ็ดเล่นเด้อ โอ้ยไม่เล่นแล้วครับอย่างนี้นี่จมแล้ว ว้ายใส่เกียร์ได้ก็เดี๋ยวนี้ เฮ้ยใส่เกียร์ได้ โอ้ย เอาคันนั้นทำไมเผาหน้าพวกเขาบ่นะคันนั้นน่ะ ใส่ลองปันถอยมึงกันนะ นั่นไงจมไปแล้ว เรียบร้อย โอ้ขึ้นได้อยู่ครับผมถือว่า ฝีมือยังดี นี่แหละครับสองเพลา มันต้องอย่างนี้นะครับผม มาจะมาล่องไหน ไถมาเลย เรียบร้อย เรียบร้อย เจ้าโอทำอะไร เอาเฮ็ดเล่นเด้อเฮ็ดเล่นเด้อ โอ้ยไม่เล่นแล้วครับอย่างนี้นี่จมแล้ว เออบ่ต้องดิ้นดอกบ่ต้องดิ้นดอก มันจะเอาขึ้นยาก เอามีรถหลายคันอยู่ครับบ่ต้องดิ้น พระเอกจะมาซอยแล้วครับ เอาประเดิมแปลงนี้ครับเจ้าโอ จมก่อนครับ น่าจะลากครับดันไม่ได้หรอก อ่ะมาครับผม พี่ใหญ่มาช่วยแล้ว เสียทิศตีสปริงนะครับคันนี้ก็คือเดี๋ยววะ โอ้เดี๋ยวครับรถตู้แอร์สบายแท้ สิบุลืมทอคูซะบ่เนาะโอ้ยก็เข้าไปใกล้แท้ ครับผมมัดโซ่แป๊บหนึ่ง ดึงขึ้นง่ายเหรอครับมันลมบ่หลาย แต่ว่าจะดิ้นดูดิ ดิ้นดูจมน้ำกันเนี่ย พูนครับเถ่าแก่บ่มานำเลยเถ่าแก่ย่านลมมาสั่น พูนท้ายอยู่ไกลพุ่น อ่ะมุมอาจจะย้อนแสงจังหน่อยนะครับ เอาใส่เกียร์ได้บ่ก็อยู่นี่ โอ้หมดแดงกัดตะกล้องแล้ว ว้ายใส่เกียร์ได้ก็เดี๋ยวนี้ เฮ้ยใส่เกียร์ได้ โอ้ย มันใส่เกียร์ผิดปะเนี่ย เอาคันนั้นทำไมเผาหน้าบ่เข่าบ่นะคันนั้นน่ะ เอาแล้วละบาด เอาขึ้นได้แล้วครับผม เผาหนามันคือบ่หมุนโอ้ เผาหนามันคือบ่หมุนใส่สองเผาอยู่บ่ ฮะ เพลาหนาคือบ่หมุนใส่สองเพลาอยู่บ่ เอามันคือบ่หมุน เพลาหนาบ่หมุนได้ไหม ใส่ลองเพลาหนามันก็นะ มันแม่นใส่เพลาเดียวไถบ่เด้อ เอามันคือบ่หมุน
บ่บี้บ่
บ่ ใส่ลองปั่นถอยมันก็นะ
ว่าได้เข่า
แม่มันบ่เข่า
ว่าได้เข่า
โว้ยเพลาหนาบ่เข่ามันบ่ขึ้นแล้วเนาะ พี่อาทิตย์เบี้ยงออกมาพี่
มันว่าได้เข่า
เผาหนาบ่เข่าเนาะ สองเพลาบ่เข่าครับ ไปลองดึงเบี้ยงออกมาพี่มึง เมื่อกี้สองเพลาไม่เข้าครับผม โอ้ตะแกมาแล้วตะแกมาแล้ว